นะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของระบบจ่ายน้ำนะครับ ก็จะจ่ายลักษณะที่เป็นมีเซ็นเซอร์ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความชื้นหรือความชื้นมันไม่เพียงพอครับ ระบบก็จะทำการจ่ายน้ำโดยที่มีการแบ่งโซน ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้วาล์วอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมการให้น้ำนะครับ อันนี้ที่ที่เราไปทำให้นะครับ ก็ก็ มีเรื่องของการใช้จากจากการคำนวณแล้วนะครับ ของปั๊มเนี่ยระบบปั๊มเนี่ยเราใช้ปั๊มขนาด สาม แรงม้านะครับ สาม เอช พี นะครับ ควบคุมโซลาร์เซลล์ สาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับ แล้วก็แบ่งโซนนิ่งในการควบคุมเนี่ยสองโซนเป็นโซน A และโซน B นะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพของปั๊มเนี่ย ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็มีการติดตั้งเรื่องของ weather station นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ node ต่างๆ เช่น อุณหภูมิความชื้นแสงนะครับ ในพื้นที่ที่ที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ที่เราที่เราไปทำนะครับ การออกแบบระบบท่อน้ำนะครับ ก็ใช้ท่อ main นะครับ ที่เป็น พี วี ซี ขนาด สาม นิ้วนะครับ ท่อแขนงนะครับ ที่เป็น พี อี นะครับ ท่อย่อยเป็น พี วี ซี ขนาด สอง นิ้วนะครับ นะครับ แล้วก็ท่อท่อแขนงนะครับ หรือท่อย่อยที่มันลงมาในลายเป็นเส้นสีดำๆนะครับ ถ้าเห็นก็คือเป็นท่อ พี อี ขนาด สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ก็อันนี้คือมะม่วงนะครับ โซน A มีจำนวนมะม่วงเนี่ย ห้าสิบสาม ต้นนะครับ โซน B ก็มี ห้าสิบสาม ต้นเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำก็คือนะครับ พื้นที่แล้วก็ระบบท่อที่ไปวางนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ โอเคครับ งั้น ผมขออนุญาตไปต่อนะครับครับ ก็ แนวคิดนะครับ เรื่องของไอตัว Open Innovation เนาะ คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับ คือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึง ไอตัวเทคโนโลยีที่เป็น Smart Farm ได้ เพราะฉะนั้นในเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีเบื้องต้นนะครับ ที่เกษตรกรสามารถจับต้องได้เนี่ย เรามองว่า เราควรจะส่งมอบเทคโนโลยีนี้ให้กับ ให้กับกลุ่มคนเกษตรกรหรือผู้สนใจนะครับ ให้เขาไปลองทำให้เขาไป ลองใช้งานนะครับ เราเราเองเรามีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ในเรื่องของการดูแลหรือเรื่องของการตอบคำถามต่างๆ ถ้าเกิดมีมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยเราเราสามารถช่วยเป็นพี่เลี้ยง ดูแลได้ จริงๆ ตอนนี้สิ่งที่เราทำในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่อง Handy Sense Open Innovation เนี่ย สิ่งที่เราทำหนักๆก็คือเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้ให้กับกลุ่มคนที่สนใจนะครับ ก็ ก็จะมีเรื่องพวกนี้ครับในเรื่องอย่างอย่างวันนี้ครับก็ก็ที่ทางพี่พึ่งกับพี่ฝนเชิญมาก็ก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ ทำให้คนเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้ง่ายนะนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์นะครับ เรื่องของการใช้ ที่ เน็กเทค มองว่า นวัตกรรมแบบเปิดเนี่ย มีประโยชน์นะครับแล้วก็แล้วก็สามารถต่อยอด สนับสนุนการสร้าง community นะครับแล้วก็ไม่จำกัด นะครับกับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ เป้าหมายของเรานะครับเรื่องของการอย่างอย่างที่บอกครับเราทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนะครับ พอทุกคนเข้าถึงได้เนี่ยสิ่งที่เราทำต่อก็คือ เน็กเทค พยายามหาเรื่องของมาตรฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ HandySense ที่เราทำครับเราเอาไปผ่านการทดสอบเดี๋ยวเวอร์ชันถัดไปนะครับจะเป็นเวอร์ชันที่ ที่ ผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นเลยนะครับคือเวอร์ชันนี้เราทดสอบ เรื่องของ ไฟฟ้าสถิตหรือ อี เอ็ม ซี แล้วก็ ทดสอบเรื่อง breakdown เรื่อง Surge Protection แต่ว่าในเวอร์ชันถัดไปเนี่ยเราจะมีการทดสอบ เรื่องของ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเช่นมีการ hammer shoot อุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆเข้าไปเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของ ไฟฟ้าสถิตหรือเรื่องของค่า อี เอ็ม ซี ต่างๆการรบกวนคลื่นแม่เหล็กเราเอาอุปกรณ์ที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ไปทดสอบระดับมาตรฐานพวกนี้ซึ่ง จริงๆแล้วอะครับจะบอกว่าถ้าผู้ประกอบการนะครับเขาเขาเอาต้นแบบต่างๆเนี่ยไปทดสอบเนี่ยค่าใช้จ่ายของเขาจะสูงมาก นะครับถามว่าของดีไหมของดีมากครับ ถ้าผ่านการทดสอบต่างๆเนี่ยของจะดีมากแต่มันก็แลกด้วยค่าใช้จ่ายที่เขาต้องพัฒนาอุปกรณ์แล้วก็ไปทดสอบอุปกรณ์ให้ดีเพราะฉะนั้นราคาของของเนี่ยผมเคยดูในสเปคของราคานะครับ แค่เขาทำเรื่องของ ซี อี Mark หรือ ไอ พี ที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย นะครับราคาในฟังก์ชันเดียวกันนะครับทำเหมือนกันเลยทำงานได้เหมือนกันเลยแค่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยราคาหนึ่งอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทอีกตัวหนึ่งที่ผ่านมาตรฐานในการทดสอบเนี่ยขึ้นไปถึง สี่หมื่น บาท ซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้เพราะเนื่องจาก กระบวนการทดสอบทดสอบต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยครับมันเป็นต้นทุนที่มันเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นถ้าเขาเคลมว่าของเขาดี มันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอันนี้ไม่แปลกแต่ว่าสิ่งที่เราช่วยเขาได้ก็คือว่าเราเอาอุปกรณ์ที่เป็น อุปกรณ์ ที่เป็น ที่เป็น Open Innovation เนี่ยไปผ่านการทดสอบต่างๆเหล่านี้แล้วก็เปิดให้กับทุกคนเพราะฉะนั้น มันก็จะลดเรื่องของ cost ในการทดสอบ cost ในเรื่องของการ developer แล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมั่นใจว่าจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้อย่างยาวนานนะครับ ก็ทำให้ราคา ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถแข่งขัน ได้นะครับเป็นกลไกในการแข่งขันที่ถูกต้องได้นะครับมันก็จะเกิดการขับเคลื่อนแล้วก็ต่อต่อยอดไป นะครับผม โอเคครับ จริงแล้วก็มีเขาเรียกว่าเรามีพันธมิตรเนาะในเรื่องของการสนับสนุนและผลักดันเราหลายๆส่วนนะครับ ผมได้ได้เขาเรียกว่าทำโครงการไปของบประมาณสนับสนุนจากหลายๆที่นะครับท่านก็กรุณาให้มาเรื่องของการทำมาตรฐานต่างๆนะครับก็ไปขอโครงการมาเรื่องของการเข้าถึงเกษตรกรก็มีทางกรมส่งเสริมนะครับ มีทั้ง มีทั้ง กระทรวงเกษตรนะครับ ท่านก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาบุคลากรนะครับของของเขานะครับสถาบันไฟฟ้าก็เรื่องของการทดสอบมาตรฐานต่างๆเดป้าเรื่องของการพัฒนา ผู้ประกอบการนะครับจริงๆมีธกสด้วยนะครับธกสก็เรื่องของการพัฒนา ผู้ประกอบการให้สินเชื่อต่างๆกับผู้ประกอบการที่สนใจนะครับหรือหรือเกษตรกรที่สนใจจะใช้เทคโนโลยีอันเนี้ยเราก็มี community ที่เชื่อมโยงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ planning ในการขยายผลในการ ในการทำงานเรื่องของ Open Innovation เราเปิดตัวไปเมื่อวันที่สิบแปดมีนาที่ผ่านมาเนี่ยครับปีนี้นะครับแล้วก็มีผลตอบรับดีแล้วก็มีเรื่องของการขยายผลตอนนี้มีการขยายผลการสร้างกลุ่ม Community มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่างๆต่อยอดต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ผมดีใจ แล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่แบบผมเออว้าวมากเลยก็คือว่าตอนนี้ Handy Sense นะครับ มีขายอยู่ใน Lazada ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับก็ก็ก็เป็นผู้ประกอบการที่เขาเอาพิมพ์เขียวต้นแบบเราไปทำต่อนะครับก็มีขายอยู่ใน Lazada Shopee นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่คาดว่าจะได้รับนะครับก็คือช่วยเกษตรกรในการพัฒนาเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างเปิดกว้างนะครับแล้วก็ ต้นทุนในการพัฒนาอุปกรณ์เนี่ยของผู้ประกอบการลดลงราคาเหมาะสมตามกลไกตลาดนะครับ แล้วก็มีการสร้าง community ที่เชื่อมโยงระบบนิเวศทั้งผู้ประกอบการนักพัฒนาเกษตรกร ผู้ให้บริการผู้ส่งเสริมนะครับ ความมุ่งหวังของเราก็คือ Handy Sense Open Innovation เนี่ยอยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการ ของการใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตรอย่างยั่งยืนของประเทศเรานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตอนที่เราเปิดตัวเนาะ ตัว Handy Sense นะครับมีท่านปลัดกระทรวงเกษตรนะครับ มีมีท่านอธิบดีกรมส่งเสริมนะครับ มีเจ้านายผมนะครับผู้อำนวยการนะครับของ เนคเทค นะครับก็มีทั้ง เดป้า ดีแท็ก มีผู้จัดการธกสมีจังหวัดก็ไปร่วมเป็น ผู้ทรงเกียรติในการเปิดไอตัว Handy Sense Open Innovation นี้นะครับ อันนี้ก็หน้าตาบอร์ดนะครับทุกอย่างที่เห็นเนี่ย นะครับอย่างอย่างตัวบอร์ดเนี่ยตัวตัว พี ซี บี เนี่ย Blueprint เนี่ยครับ เรามีเรามี global file ที่ เอา global file เนี่ยไปโยนให้ร้านทำ พี ซี บี อ่ะเขาทำได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลย นะครับเขาก็สามารถทำไอ้ตัวเนี้ยออกมาได้เลยนะครับอุปกรณ์ schematic ต่างๆนะครับก็ก็มีให้ทั้งหมดนะครับ ลาย ลายเขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีให้ทั้งหมดเลยว่าใช้ตัวไหนบ้างราคาเท่าไหร่ที่ซื้อที่ไหนนะครับมีให้หมด นะครับเฟิร์มแวร์ในการใช้งานอุปกรณ์มีให้หมดนะครับ มีหลายๆท่านนะครับเอาเฟิร์มแวร์ไปพัฒนาต่อยอดให้เหมาะกับ solution ของเขาเองหรือ ใช้ dashboard หรือตัวไอตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแอปพลิเคชันต่างๆให้เหมาะสมกับ HandySense หรือเหมาะสมกับกระบวนการ การเพาะปลูกของเขาก็มีหลายๆท่านทำนะครับใช้จริงๆ dashboard ของของ NetPie ก็ใช้ได้นะครับ เขาก็จะมีตัว solution ที่ใช้กับ NetPie ที่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็ทำเป็น dashboard ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ HandySense สามารถใช้งานตอนนี้แพลตฟอร์ม HandySense เนี่ย ถ้าในมุมของ ของการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานกับบอร์ด KidBright ได้ด้วยนะครับตอนนี้เราพัฒนาให้ HandySense เนี่ยรองรับการใช้งานกับบอร์ด KidBright ที่มีอยู่ในตามโรงเรียน หรือสถานศึกษาเนี่ยได้ด้วยนะครับ ก็ HandySense นะครับมีเรื่องของ นะครับ ช่องทางการสื่อสารเนาะหรือการขอพิมพ์เขียวเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณสามที่นะครับก็คือ หนึ่งคือ HandySense Community นะครับก็คือการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็การสื่อสารกับกลุ่มนะครับ ผู้สนใจอะไรเงี้ยครับก็เข้าไปพูดคุยเข้าไปสอบถามใน HandySense Community ได้ใน Facebook นะครับ มี YouTube นะครับ YouTube HandySense Official อันนั้นก็จะเป็นคลิปในเรื่องของการสอนการใช้งาน มีทุกอย่างตั้งแต่เรื่องของการ install ได้ยังไง มีเรื่องของการ ทำบอร์ดได้ยังไงมีเรื่องของการลงโปรแกรมคือเปิดทีละคลิปดูครับสุดท้ายถ้าทำตามกระบวนการนั้นคือ บอร์ด HandySense ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เรื่องอันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องของ HandySense Community เนาะที่เป็น Facebook เนี่ยครับ พี่เอกชัยเนี่ยตอนนั้นผมเชิญมาในเรื่องของการเป็นอ่า HandySense ชวนมาคุยเพราะว่าท่าน เขาเรียกว่านะท่านให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาตัว solution ของ HandySense แล้วก็เอา dashboard ต่างๆไปใช้นะครับพัฒนา dashboard ของตัวเองด้วยนะครับโดยการใช้พื้นฐานของของการควบคุม HandySense มีการเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้เกษตรกรเนี่ยในการเนี่ยครับวางวางวางแผนของระบบน้ำว่าควรจะเป็นยังไงนะครับ มีการแลกเปลี่ยนพูดคุย ซึ่งโอ้โหผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเอออันนี้แหละเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็น sharing community ครับทุกคนสามารถเข้าถึงอุปกรณ์พวกนี้ได้อย่างไม่จำกัดนะครับ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผม อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกครับ YouTube HandySense Official นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคลิป สอนนะครับการใช้งานนะครับ คลิปสอนการใช้งานนะครับ ในมุมในมุมต่างๆนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นจนถึงจบนะครับ มีประมาณ สิบ อี พี นะครับ แล้วก็จะมีคลิป อ่าที่ที่อ่าเราไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เราไปทำงานนะครับ ก็จะมีคลิปลงใน HandySense Official นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เยอะมากครับ เพราะว่าเราลงพื้นที่ค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็มีอ่า HandySense ไอ โอ นะครับ เป็นเว็บไซต์ ซึ่ง HandySense ไอ โอ เนี่ย ถ้าเข้าไปนะครับ จะไปขอดาวน์โหลดพิมพ์เขียว ไปดาวน์โหลดคู่มือการใช้งาน ดาวน์โหลดอ่าตัวกระบวนการการใช้งานเนี่ยครับ อยู่ใน HandySense ไอ โอ เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ราคานะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือพิมพ์เขียวเนี่ย ต้นทุนของมันเนี่ย ที่ทำเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าพัน บาท ทีนี้ไอ้ ห้าพัน บาทเนี่ยคือมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดในการเขาเรียกว่าอะไรนะ ควบคุม พวกรีเลย์อะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็อยู่ในกล่องควบคุมประมาณนี้ ราคาประมาณนี้นะครับ ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมครับ